เบื่อไหมคะเวลาใช้เชือกมัดของแล้วผูกยากแก้มัดก็ยากนะคะ ปัญหาเรื่องการผูกเชือกที่ผูกยากนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยถนัดใช่ไหมเวลาแกะมันก็แกะยากอีกบางทีแกะไม่ออกต้องหากรรไกรมาตัดเนี่ยค่ะ อันนี้วันนี้เราจะมาให้ดูสายรัดหัวเข็มขัดที่ใช้งานแทนเชือกได้เลยนะคะ หัวล็อกจะเป็นแบบนี้นะคะ หัวล็อกเป็นเหล็กอลลอยนะคะ เวลาใช้งานก็กดหัวล็อกตรงนี้ขึ้นมานะคะ จะมีรอยหยักของเหล็กนะคะ ซึ่งรอยหยักของเหล็กเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวที่กดทับสายนะคะ กดทับสายให้ล็อกอยู่นะคะ ของที่ทั่วไปนะคะ มันจะมีตัวหน้ากว้างอยู่ที่ 1 นิ้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเล็กกว่าที่ทางร้านเราจำหน่ายนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ร้านเราจำหน่ายก็จะเป็นตัวที่ใหญ่กว่านะคะ โอเคตัวที่ใหญ่กว่า แต่ว่ามันใช้กระสาย 1 นิ้วเหมือนกันทำไมต้องตัวใหญ่กว่านะคะ ตัวใหญ่กว่านั่นคือความหนาแน่นของเหล็กมันจะเยอะกว่า พอความหนาแน่นของเหล็กมันเยอะกว่าก็ทำให้รัดแล้วรัดได้แน่นนะคะ ไม่หลุดระหว่างทางตัวนี้รัดได้ถึง 1,000 กิโลเลยนะคะ เวลาใช้งานก็กดตัวหัวล็อกเนี่ยค่ะ ง่ายๆเลย แล้วก็ตรงสายเนี่ยค่ะเราก็จะตัดเฉียงๆให้แล้วนะ สายเนี่ยเวลาใช้ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ามันจะม้วนมันจะพับนะคะเพราะว่าสายเป็นโพลีเอสเตอร์ รูปทรงเขาจะแข็งแรงทนทานเขาจะทรงของเขาก็จะอยู่แบบนี้นะคะ จะไม่บิดไม่เบี้ยวเลยนะคะ เวลาใช้งานไปนานๆหรืออะไรแบบนี้มันก็จะไม่พับนะคะ เพราะว่าเนื้อของเขาจะแข็งแรงทนทานกำลังดี เวลาใช้งานท่านก็ดึงให้ตึงนะคะ พอดึงตึงแล้วก็ค่อยปล่อยมือที่กดล็อกเมื่อกี้นะคะ เวลาใช้งานก็เนี่ยค่ะผูกรัดได้เลย อย่างน้อยๆก็ควรจะมี 2 จุดในการผูกรัดนะหัวกระหางนะคะ เพื่อความสมดุลในการผูกรัดชิ้นงานนะคะ สายรัดตัวนี้ก็เอามาใช้งานแทนเชือกได้เลยค่ะ ใช้งานง่ายปลดก็ง่ายนะคะ รัดได้ถึง 1,000 กิโล 1 ตันนะคะ แล้วก็ตัวสายหน้ากว้าง 1 นิ้วค่ะ ก็มีความยาวตั้งแต่ 1 เมตรถึง 8 เมตรนะคะ ถ้ายาวมากๆก็รัดไม่ค่อยอยู่อะค่ะ เอาสั้นๆนะคะ รัดได้แน่นแน่นอน 1-3 เมตรนะคะ ไซส์นี้จะใช้กันประจำ ก็ควรจะมีติดรถไว้นะสำหรับเวลาเราไป ท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าเราไปขนสัมภาระหรืออะไรก็แล้วแต่มีติดรถไว้นะคะ อุ่นใจกว่านะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องค่ะ สวัสดีค่ะ